ก็ต้องการสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมก็เห็นน้องๆขอมาหลายคนให้พี่รีวิวในส่วนนะครับกิจกรรมลับในส่วนสกาไททันถาวรนะครับผมใครอยากได้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเป็นกิจกรรมเล่นโคตรง่ายนะครับแล้วก็ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่เห็นแต่ช่องนอกเขารีวิวพี่ก็เลยอยากมารีวิวเซิร์ฟไทยบ้างนะครับผมเนาะเผื่อจะเป็นประโยชน์แก่น้องๆนั่นเองนะครับย้ำว่าไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟอินเดียนั่นเองนะครับพร้อมมาบอกเทคนิคเทคนิคนะครับแท็กติก แท็กติกนะครับวิธีการนะครับเข้าเซิร์ฟอินเดียนะครับก็คือเขาอัปเดตใหม่แบบ ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับวิธีเข้าเซิร์ฟนอกในส่วนเซิร์ฟอินเดียนะครับส่วนเซิร์ฟอื่นก็ปกตินั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ขอมารีวิวในส่วนนะครับผม skin ปืนใหม่นะครับนี่นะครับอยู่ในตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะครับเป็นลูกซองรัวนะครับแม็กเจ็ดนั่นเองนะครับค่า stat ก็คือ damage บวกหนึ่งนะครับความเร็ว reload บวกสองนะครับแล้วก็แม่นยำลบหนึ่งนั่นเองบอกเลยว่าเท่จัดๆสำหรับกระบอกนี้นะครับพี่ไปลองเล่นมาแล้วโคตรแรงนะครับ reload โคตรไวนะครับผมโอ้โห แบบยังไงอ่ะมันลดแม่นยำใช่ไหมแต่ว่าเรายิงระยะจูบอ่ะยังไงมันก็โดนนะครับผมยังไงมันก็โดนนะครับระยะประชิดอ่ะนะครับโอ้โหลูกซองนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์สายดันแรงแน่นอนนะครับแล้วก็ ยังไงอ่ะสายแบบเก็บตรงเก็บแต้มอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของชุดนี้นี่นะครับบอกเลยว่าหล่อเท่นะครับดู มีเอฟเฟกต์ด้วยตรงแขนเห็นปะนี่อย่างเท่นะครับผมนี่ประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดนะครับแพ็คนี้อีกแพ็คหนึ่งนะครับนี่รอยสักอย่างเท่ดูดิ โอ้โหมีลาย paint ตาด้วย นะครับในส่วนทรงผมเนี่ยก็จะมีหัวกะโหลกสีดำตาไฟแบบโอ้โห น่าเกรงขามมากนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงแขนนะครับสองแขนเลยนะครับเป็นเอฟเฟกต์ไฟนั่นเองนะครับนี่นะครับผมประมาณนี้ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับนี่นะครับธีมรวมก็จะเป็นธีมสีแดงนั่นเองนะครับสำหรับชุดนี้นะครับแล้วก็จะมี ice wall ตัวใหม่นะครับนี่บอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับพี่ลองเอาไปลงสนามละนะครับบอกเลยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เนี่ยนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยโคตรแจ่มนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยโคตรแจ่มเลยนะครับเป็นไฟแบบนี้เลยนะนะครับในส่วน skin ระเบิดก็เป็นแบบนี้นี่เป็นรูปกลมแบบนี้แดงๆส้มๆนะครับนี่สวยเลยนะบอกเลยว่าสวยแต่ความใหญ่เนี่ยใหญ่อยู่นะใหญ่เอาเรื่องอยู่นะครับเท่าๆกับเอ่อ ice wall ice wall อะไรนะแม็กลาเรนปะนะครับที่ใหญ่ๆประมาณเท่าเท่านั้นแหละนะครับพี่ลองเล่นไปแล้ว นะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วก็จะมีทางด้านของเอ่อ วัตถุดิบนะครับโทเค็นอัปเกรด skin ปืน เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วน skin ปืนนะครับอยู่ไอ เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับตอนนี้ยังไม่อัปเดตเข้ามาในส่วนตรงนี้นะครับกรอบตรงนี้เนาะนะครับถ้าอัปเดตเข้ามาก็จะเป็น skin ที่สอง สี่เอ่อสอง สี่ หก เจ็ดเป็น skin ที่แปดนะครับไม่รวม ยู เอ็ม พี skin นี้เนาะนะครับถ้ารวมเอ่อ skin ปืนที่มีท่าทางนะครับถึงเลเวลเจ็ดนะครับก็จะเป็น skin ที่แปดนั่นเองนะครับสำหรับ เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับมี skill ดูดเลือดด้วยโคตรโกงนะครับสำหรับ skin ปืนใหม่นะครับ skin ปืนอัปเกรดนั่นเองนะครับส่วน กิจกรรมสายฟรีนะครับผมก็ มีให้เก็บทุกวันนะครับสำหรับภารกิจนะครับศาสตร์ on fire นั่นเองนะครับอย่าลืมเข้ามาเก็บนะครับคะแนนกันด้วยนะเพื่อจะถึงสองร้อยห้าสิบพร้อมกันนะครับถึงสองร้อยห้าสิบพร้อมกันเนี่ยก็คือเราจะได้ในส่วนของรางวัลเพื่อจะของรางวัลอีกสามอย่างที่เหลือนะครับแต่ว่าต้องสุ่มนะครับว่าจะได้ไหนก่อนนะครับอยู่ที่ดวงเราล้วนๆแต่ว่าก็ได้ฟรีทั้งหมดนั่นแหละนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าถ้าเราเก็บคะแนนนะครับไว แล้วดวงเราแบบได้สิ่งที่ต้องการก็ดีใจไปนั่นเองนะครับประมาณนี้ แล้วก็วันที่สิบหก นะครับที่จะถึงนี้ก็จะมีบัตรสร้างห้องแจกนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับลุ้นรับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนั่นเองนะครับพร้อมกับนะครับ ตั๋ว Diamond Royale นะครับอีกสิบสามใบนั่นเองฟรีๆเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมปิดท้ายกิจกรรมวันสงกรานต์เนี่ยก็จะเป็น กิจกรรมนะครับชุ่มน้ำฉ่ำชิปตันนั่นเองนะครับก็จะเป็นอ่า อ่ายังไงกิจกรรมนะครับ drop จากการจบเกมนะครับเพื่อจะรับเศษผึกชิตันเพื่อจะมาแลกเป็นผึกชิตันแลกชุดฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสามเนี่ย จะมีชุดนะครับอัปเดตมาในตู้ชิตันใหม่ด้วยนะครับเป็นชุดเก่านะครับเอามาแจกในส่วนตู้ชิตันด้วยนั่นเองนะครับจะอยู่ในส่วนตู้นี้เดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับตู้นี้ตู้นี้ ร้านค้าแล้วก็แลก item นะครับแล้วก็ชิตตันตัวนี้เอ้ยอันแรกแหละถูกแล้วนะครับนี่นะครับจะเพิ่มเข้ามาในตู้นี้แหละนะครับเป็นชุดเก่านะครับเอามาแจกนั่นเองนะครับใช้ ผึกชิตตันแลกนั่นเองนะครับส่วนเศษผึกชิตตันเราดูสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมตอนนี้พี่มีหกสิบแปดใช่ไหมเราก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงร้อยเราจึงถึงจะสามารถแลกในส่วนผึกชิตตันได้นะครับแล้วก็ผึกชิตตันก้อนนี้เนี่ยมาแลกในส่วนชุดฟรีนั่นเองนะครับตอนนี้พี่มีหลายชุดแล้วนะมีทั้งชุดพี่หลามนะครับนี่เห็นไหมชุดนี้นี่เนี่ยถ้ามีแล้วมันจะเขียนว่ามีแล้วข้างล่างเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้เลยนี่จะเป็นแบบนี้ นี่เท่ๆเลยนะครับนี่เป็นชุดฟรีนั่นแหละนะครับผมแลกไว้นะครับแลกไว้ แล้วก็ในส่วนโทเค็น F มีอะไรอัปเดตไหมไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมเนี่ย โอเคนะครับทีนี้มาเรามาอัปเดตกันดีกว่าเออพี่ลืมอัปเดตกิจกรรมหนึ่งนะครับสำหรับตู้นะครับผมนี่ตู้ Diamond Royale ใหม่นั่นเองนะพี่หมดไปห้าสิบห้าใบยังไม่ออกนะครับแต่พี่เลยไม่อยากใช้เพชรไงก็เลยแบบรอดีกว่านะครับผมโหดู เลขดวงเก้าสิบหกโอ้โหโคตรเยอะนะครับยังไม่ออกใครหมดกี่ใบเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับตู้ Diamond Royale ใหม่นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเกลือนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรม Top Up นะครับผมเติมครบ เท่าไหร่อ่ะมันต้องดูในปฏิทินเดี๋ยวพี่เปิดดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่เติมครบสี่เก้าเก้านะครับผมรับไปสองอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skin ปืนรถสปอร์ตนะครับนี่สวยๆมีเอฟเฟกต์เป็นปีกข้างหลังด้วยไม่รู้ว่าจะบังหรือเปล่าเวลาเราเล่นนะครับแล้วก็จะมี airboard นะครับนี่เท่ๆเลย นะครับผมประมาณนี้สิ่งที่ อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาวาร์ปไปเซิร์ฟอินเดียเลยนะครับที่เขารีวิวกันเต็ม YouTube เลยสำหรับคลิปนอกนะครับพี่ก็รีวิวมารีวิวให้น้องๆเซิร์ฟไทยดูนั่นเองนะครับผมไปเราไปดูกันเลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนี้เดี๋ยวพี่ขอเข้าใหม่ก่อนหน้าตา แบนเนอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้รูปแพนด้านะครับนี่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนเลยนะครับถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนั่นเองครับกิจกรรมนี้เล่นยังไงครับผม มันก็จะมีช่องให้เราใส่ ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็จะมีกดตรงนี้เหมือนกดกดรับนะครับเพื่อจะมาปลดล็อกนะครับเป็นเลเวลนะครับเลเวลห้าเลเวลเจ็ดเลเวลเก้าเลเวลสิบสองนั่นเองนะเพื่อจะรับสกาตัวนี้เลยนะครับผมเนี่ยสกาฟรีๆถาวรเลยนะครับผมอ่าพี่ก็ลองแปลภาษาดูนะครับเหมือนกิจกรรมนี้เนี่ย เป็นเหมือนกิจกรรม เชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นกิจกรรมประมาณนี้นะครับแล้วก็เชิญเรื่อยๆเชิญเรื่อยๆมันก็จะอัพเลเวลเลเวลเรื่อยๆนะครับเรา ก็สามารถรับของฟรีได้เลยก็จะมีตั๋วนะครับสองตั๋วนะครับตั๋วละสองใบแล้วเราก็มีบัตรสร้างห้องมีเอ่อ skin นะครับ skin ปืนสกานั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของฟรีเซิร์ฟอินเดียนั่นเองครับส่วนเซิร์ฟนี้เนี่ย ค่อนข้างเข้ายากนิดนึง นะครับเพราะว่าพี่โหลดนะครับแล้วก็สมัคร Gmail ใหม่แล้วก็เข้าไปในในส่วนเซิร์ฟอินเดียมันเด้งให้ไปโหลด ตัวไฟล์เกมนะครับผมเป็น เอ พี เค นั่นเองนะครับแล้วก็มันจะมีให้โหลดทั้งสองตัวเกมเลยนะครับเป็นเหมือนเวอร์ชันเก่านะครับแต่ว่าเข้าได้นะครับผมเวอร์ชันใหม่จะเข้าไม่ได้เลยนะครับพี่ลองแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงพี่มาสอนหลังไมค์แล้วกันอาจจะสอนลง TikTok ก็ได้นั่นเองนะครับอย่าลืมติดตาม TikTok พี่ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมในส่วนเซิร์ฟอินเดียนะครับใครอยากได้เข้ามาในส่วนเซิร์ฟอินเดียเลยนะครับเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนั่นเองนะเป็นเหมือนเหมือนกิจกรรมเชิญเพื่อนนั่นแหละนะครับส่วนสก้านะครับนี่ทั้งหมดมี ห้าสีปะนะครับนี่ห้าสีตามนี้นะครับผมมีสีทองนะครับสีส้มสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับแล้วก็มีสีอันเนี้ยที่แจกฟรีเห็นปะนี่นะครับสีอันแรกเลยนะครับนี่ที่แจกฟรีนะครับจะได้เห็นภาพชัดนะครับผมใครที่อยากได้นะครับรีบมาเลยเซิร์ฟอินเดียนั่นเองนะครับพี่ก็ อัปเดตข่าวสารกิจกรรมสายฟรีให้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ